เพื่อนๆครับวันนี้เรามารีวิวขนมเซเว่นขนมช็อกโกแลตเป็ดกับขนมช็อกโกแลตมาช่าออกใหม่ล่าสุดนี่ครับนี่คอลเลกชันใหม่เดี๋ยวอันนี้เป็นช็อกโกแลตเป็ดอาบน้ำก็ออกใหม่ในเซเว่นนะครับเรามา เล่นกันก่อนเลยนี่น้องโปรดแกะแล้วครับเราจะได้น้องเป็ดสี
อันนี้คือช็อกโกแลต นี่สีฟ้า
เฮ้ยเป็นน้ำสีฟ้าจริงๆด้วยเพื่อนๆ
เด็ก กินได้
อุ้ยเป็นเจลลี่เลยเหรอ
กินได้
อุ้ยเหมือนเจลลี่จริงๆเลยครับเพื่อนๆอ๋อตอนแรกพ่อก็นึกว่าเราต้องผสมน้ำให้เยอะๆแบบ
แม่
ตัวแบบเขาต่อไปครับ
แห้งแล้วหน่อย
ตามรูปแบบเราต้องใส่ อ๋อลูกบอลลอยน้ำ ลูกบอลลอยน้ำลงไปแล้ว น้องโปรดน้องโปรดรอลูกบอลลอยน้ำ
ฉันมาก่อน
นี่ครับพี่ปลื้มจัดอย่างสวยเลยครับเพื่อนๆเหมือนในรูปเลยนะน้องโปรด เหลือนิดเดียวเองอ่ะ
ได้น้ำแค่นี้
ได้น้ำน้อยเนาะนึกว่าได้น้ำเยอะแบบในอ่างที่เขาโชว์อ่ะอ่าต่อไปเอาเป็ดพ่อลงครับเป็ดพ่อสีดำสีน้ำตาล
อันนี้คือลูด
อันนี้คือเป็ดแม่นะครับสีเหลือง
โอ้ยลูกกันไล่ลวน
นี่อ้าวสวยแล้วสวยแล้ว
เนี่ยลองกินดูดิ
แกะ
เดี๋ยวลองกิน
นี่พี่ปลื้มลองชิมแล้วครับ
อืมเกี่ยว
เปรี้ยวเหรอ <laughs> น้ำเขาเปรี้ยวเหรอ โอ้ยพี่ปลื้มบอกว่าเปรี้ยวนะครับน้องโปรดไม่กินน้ำนะครับน้องโปรดกินหัวเป็ดไปเลยหนึ่งทีนี่พี่ปลื้มทำได้สวยมากครับ
เพื่อน เพื่อนนะผมกินได้ด้วย
กินอันไหนครับ
กินอันเนี้ย
กินเม็ดโฟมเหรอกินได้เหรอ
ใช่ ใช่
เหมือนลูกบอลที่เราเล่นในสระน้ำนะเปรี้ยว
มันเปรี้ยวมากเลย
<laughs> อันไหนเปรี้ยวน้ำสีฟ้าใช่ไหมเปรี้ยว
เบี้ยเทละ
ช็อกโกแลตสองตัวรสชาติเหมือนกันไหมครับ
เรากินอันนี้
มันเป็นช็อกโกแลตรสนมไหมครับ
เพื่อนๆเราชิมดูดิ
พ่อจะจะฉากเอ่อจัดการเจ้าเป็ดตัวนี้ให้ตุยเลยเนาะจะเอาตรงไหนดีเอาส่วนไหนดีครับ
เอาส่วนตูเออตูตัวนี้เลย
เด็กๆให้พ่อกินตุ๊ดเป็ดเหรอ นี่ครับพ่อกินตุ๊ดเป็ดไปแล้วครับขอสีน้ำตาลหน่อยครับเอาตรงไหนดีครับตุ๊ดเป็ดอีกใช่ไหม
ไม่เอาตัวนี้เลย
อุ้ยเอาตุ๊ดเป็ดดีกว่านี่ครับตุ๊ดเป็ด
ไม่เอาอ่ะไม่เอา เออ
กัน
อร่อยไหมตูดเป็ด
เพราะว่าไม่น่าไม่เหมือนไม่เหมือนคนละรสชาติกัน
เดี๋ยวไปจับไม่เหมือนไหม
วานิลาช็อกโกแลต
ไม่เหมือน white chocolate
ลีลารสชาติ
อ่อนๆกับ dark chocolate นะครับเพื่อนๆ
ลองกินดูดิ้
เย
อ้าวต่อไปครับเรามาวี
นี่
เอส ช็อกโกแลตมาช่ามีสี่แบบนะครับ
ขนมขนม
นี่ฝั่งขนมนะครับ
กินด้วย
ไอไอ
เราจะสังเกตยังไงว่าฝั่งไหนขนมฝั่งของเล่นครับ
ไอ อันนี้ฝั่งฝั่งช็อกโกแลตอันนี้ฝั่งของเล่น
อ๋อฝั่งของเล่นจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อฝั่งช็อกโกแลตจะเป็นสีทองทองครับหน้าลายหน้าปกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีสีส้ม
จริง มันเกี่ยวกับมาเรื่องมาช่าเลยของเล่นอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยเป็นกระต่าย
กระต่ายมาเออ
กระต่าย
กระต่ายมาช่ามันหมาป่าไม่ใช่เหรอ
กระต่าย
กระต่ายมาช่า
กระต่ายที่ ชอบมาขโมยขโมย
ขโมยอะไรครับ
อะไรอ่ะ
ขโมยแครอท
ขโมยแครอทมาช่าเหรอ
อะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
นี่ไงข้างในก็เป็นมาช่านะครับเพื่อนๆสติ๊กเกอร์มาช่า
อุ้ยสกิตเกอร์ สติกเกอร์
อ่าน้องโปรดได้หัวใจมาช่า เพื่อนๆโอ้อ่าส่วนฝั่งช็อกโกแลตเหมือนกันไหมครับเหมือนกับเป็ดอาบน้ำไหมครับรสชาติ
ไม่เหมือน
ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีลูกโบใช่ไหมนี่ไง
อุ้ยสองอันเลย
โอ้ ยสองเม็ดกลมๆกรอบๆใช่ป่ะพ่อเคยกินอยู่
แล้วก็ แล้วก็ ระเบิดชอบตัวเนี้ย
กรอบกรอบ
เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ
ไอ้ปุ้ยชอบตรงกรอบกรอบมาก
วันวาเลนไทน์น้องโปรดก็เอาไปแจกเพื่อนๆในห้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าวันเออ
ได้แกะได้แกะของเล่นกันไหมครับวันนั้นยังไม่มีมาช่าออกใช่ไหม
แกะออกไม่ได้
ใช่
อุ้ยพี่ปื้มอ่าต่อเลยครับต่อกระต่ายเลยครับ
คือกระต่ายมาชามีมีหมาป่าคุณหมอด้วยนะ
มีป๋าเปล่านี่ไงแครอทนี่ไงเจ้ากระต่ายขโมยแครอท
มีหมานี่เพื่อนๆนะบอกนะบอกดูฉันมาใช่มีหมาป่าคุณหมอด้วย
หมาป่าคุณหมออ้าวจะอยู่ที่ชิ้นไหนนะครับนี่มีหน้าปกสี่รูปแบบนะครับสีเขียว
อยู่ไกลๆปุ๊บเออ ใช่
สีส้มของพี่ปื้มแกะสีอะไรไปครับแกะสีฟ้า
ฟ้า
น้ำโปรดแกะสีเหลืองอ่าไม่เหมือนกันนะครับเอากินช็อกโกแลตให้ดูหน่อยครับน้องโปรด
เนี่ยเราบอกกินไปแล้ววันนึง
โอ้เขาจะมีอุ้ยคล้ายๆเลยมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีเป็ดแบบนี้ครับแต่ส่วนตรงน้ำก็จะเป็นช็อกโกแลตเหลวๆใช่ไหมครับ
ใส่ไง
ไม่ใช่
ส่วนลูกวงกลม ลูกวงกลมนี้รสชาติเหมือนกันไหมครับกับอัน
อันนี้เป็น
พ่อ
นี้ครับ
มีอะไรอย่างนั้นจะเสนอ
อันนี้คือช็อกโกแลตอันนี้คือช็อกโกแลต
อะไรครับ
เอาไปเข้าในเกมได้
อันนี้รสดิลา
อ๋อเราสแกนเข้ามาในเกมแอปของเขาใช่ไหม
ลองไหม
อ๋อชื่อว่า
ลองไหม
แอป เพลดู
พี่ปื้มมี
หรอครับลองสแกนไหม
ลองลองลอง
เราจะได้กระต่ายตัวนี้ไหมครับ
ครับ
ระหว่างนี้พ่อโหลดรอนะครับอ่าเรามาสะ เรามาสุ่มกันครับซ้ายหรือขวาพี่ปื้มจะเอาซ้ายหรือจะเอาขวาครับ
นี่พี่
เอาซ้ายเอาขวาครับน้องโปรดมาเลือกกันเลย
เฮ้ยระเบิดมีระเบิดมีระเบิด
เอาขวารอบนี้เอาขวา
ระเบิดมี
เอามือมาขวาได้สีเขียว
เขียว
น้องโปรดสีส้มนะครับ
ระเบิดมี ระเบิดมี
น้องโปรดเคยเล่นใช่ไหม
ขอตัวสติก
ใช่
อ่ามาต่อเลย
เกอร์พี่
มันมีเออไดโนเสาร์ด้วย
ครับ น้องโปรดแกะต่อเลยครับมาสีส้มจะเป็นอะไรนะครับ
นี่เสร็จแล้ว
แน่กระต่ายเสร็จแล้วเหมือนจะต่อไม่แน่นนะครับระวังจะหลุดนะ
อืม
อุ้ยเขาถือแครอทนะครับเพื่อนๆ
อืมนี่อร่อยมากปื้ม
อย่าเพิ่งปิดดิ
กินเกือบทุกวัน
พี่เพิ่ม พี่เพิ่มชอบ
ตอนเด็กๆแต่ชอบมากเลย
เราซื้อได้ที่เซเว่นนะครับนี่น้องโปรดแปะแล้วครับรูปอ่าจริงๆเขามีเชือกนะครับแล้วก็เป็นล็อกเก็ตแขวนคอนะครับเพื่อนๆจริงๆรูปน่าจะแปะด้านในนะน้องโปรดมาแปะด้านนอกนะครับสวยมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวพี่ปื้มลองสแกนให้เพื่อนๆดูครับ พี่ปลื้มจะสแกนให้ดูนะครับ ปึ๊บ
ได้แล้วมาแล้ว
อุ้ย ได้จริงด้วยได้เป็นกระต่ายในโทรศัพท์พี่ปลื้มเอาออกจากนี่ได้เลยครับนี่
มาแล้ว มามัน
อุ้ยได้หน้ากากด้วยอ่ะ นี่ได้นะ
เลย
ได้กระต่ายจริงๆอยู่ในแอปเลยนะครับเพื่อนๆจริงๆพี่ปลื้มเขาเล่นตั้งแต่เด็กเขาพี่ปลื้มสะสมตัวสะสมเขาเยอะมากเพิ่มยังไงครับเรากดยังไงครับกดบวก
กดตรงนี้ กดบวก
อ่าแล้วเราก็กดสแกนใช่ไหมครับ
สแกน ไป
นี่สแกน
มาแล้ว
เขาสแกนแล้วอุ้ย
มาแล้ว
นี่ไงได้มาชา
มาชา มาชาเต็มด้วย
ได้มาชาเต้นตัวเล็กน่ารัก อุ้ยเราใส่ เราใส่วิกผมได้ด้วยเหรอครับ
ใส่ ใส่ได้
อ้าวเรามาแกะสองอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาสแกนกันด้วยอุ้ย
โอ้ย ได้แล้ว
พี่ปลื้ม พี่ปลื้มใส่หน้ากากมาชา
เอาอันต่อไปอันต่อไป
อ่าพี่ปลื้มแกะสีเขียวนะครับสีเขียวเวอร์ชั่นปกติเราจะได้เป็นเวอร์ชั่นอ่าป่าใช่ไหมพี่ปลื้มสัตว์ใช่ไหม ที่เราเคยซื้อนะครับ
โอ้ซ้ำกับน้องปูดนะ
ฮะ เอ้าทำไมซ้ำอ่ะสีหน้าปกไม่เกี่ยวกับการอ่าสุ่มนะครับ
ก็ซ้ำมันนี้ปื้มอ่ะ
อ้าวซ้ำเหมือนกัน
มันซ้ำ
เยวเยวเยว
เล่นสนุกมากเลยครับ
นี่โอ้นี่เราได้ตัวมาช่ามาใช่ไหม
ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเข้าไปเล่นได้
นี่ใช่ไหมครับ นี่เพื่อนๆซื้อไข่ก็อย่าลืมไปลองเล่นแอปของขนมเขาเนาะนี่เราได้ตัวมาใหม่เป็นแบบนี้เลยมาช่า สมัยก่อนพี่ปุ้มจะมีม้ามีอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับสมัยนู้นเนาะ เราสแกนมั่วๆสแกนเป็ดนี้ได้ไหม
เฮ้ย
ลองไหมถ้าได้ล่ะ
ฮะ
ถ้าได้ทำไงครับ
ไม่ได้หรอก
ไอ้นั่นเขาสแกนแล้ว
ไม่ได้
อ๋อไม่รู้จัก
ตัวโค้ด
ระบบระบบมีแล้วเนี่ยระบบหลดมาแล้ว
อ๋อน้องโปรดมีไหมมีตัวละครอยู่ด้านในไหม น้องโปรดเคยสแกนไหม
มีระบบ ระบบไม่เคยอ่ะไม่เคยเล่นมาทุกวัน
อืม
ระบบเคย
เราต้องเป็นตัวละครของอ่าของเล่นเขาเนาะถึงจะสแกนได้นะครับเอานี่เราสแกนแต่แครอทได้ไหมพี่ปื้ม
สแกนขนมไม่ได้ต้องสแกนเป็นตัว
ลองไหม ลองไหมลองยัง
ยังไม่ลง
ลองไหม
เราก็จะมา
ไม่ได้เลยเหรอพี่ปื้ม
ได้
ได้จริงเหรอ
ได้
ได้เป็นแครอทเหรอ
นั่นเอ้ยได้เป็น
ได้เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่เอ้
ตัวใหม่เดี๋ยว
ย เอ้ย
ตัวอะไรอ่ะโอ้ยผี
เอ๊ะ
เป็นผี
เย้
<laughs> เป็นผีเลยนะครับเพื่อนๆเราได้เป็นผีเอ้า
กดโอเค
นี่นี่เราได้เป็นตัวผี เขาน่าเขาน่าจะดู
เฮ้ย เต้นเต้นเต้น
เราได้เป็นตัวผีนะครับเขาน่าจะดูผิดหรือเปล่า
ตึ๊ด ตึ๊ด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 
อ้าวเต้นได้ด้วยผีเต้นได้ด้วยครับ อ่า กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลาในสระนี้ไม่มีหอยปูปลากินแล้วว่าวันนี้จะออกไปเล่นข้างนอกซะหน่อยดึง ดึง ดึงเอาอีก
อ่ะ เอ้
<laughs> กระโดดเข้าปากพี่ปลื้มเลยเจ้าเป็ดน้อย เขาทำเป็นช็อกโกแลตรูปเป็ดนะครับเพื่อนๆ พอกินอร่อยดีนะครับเพื่อนๆ
อร่อย
เฮ้ยเพื่อนๆสามารถระบายได้
อร่อยอยู่นะ
นี่น้องโปรดก็ยังสนุกสนานกับเกม
ด้วย เฮ้ยสามารถระบายได้ด้วย
แอปเพดูของอ่า
เฮ้ยระบายสี
Kinder Joy นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเพื่อนๆพี่ปลื้มกับน้องโปรด
ระบายสีได้ด้วย นี่แล้วบอกสามารถทำได้ด้วย
versus กันชอบแบบไหนครับน้องโปรดชอบแบบไหน
เนื้อ
พี่ปลื้มชอบแบบนี้นะครับน้องโปรดชอบแบบไหนครับ
เออ
ชอบแบบนี้เนาะเพราะว่ามีของเล่นแล้วก็มีขนม
ไม่หนูชอบเล่นอันนี้กว่า
แล้วก็มีแล้วมีแอปเล่นด้วยใช่ไหม
หนูชอบเล่น
เพื่อนๆไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศเลยเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ปลื้มกำลังสนุกสนานกับการสแกนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีครับ